สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ Phoenix Lava สาขา Caltex คู้บอนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับแจ๊สคู้บอนเลยนะคะ ที่นี่นะคะเป็นซาลาเปาที่มันน่ารักตะมุตะมิและรสชาติอร่อยมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Ready, go!
แพ็กเกจของเขาคือน่ารักมากค่ะ เรียกว่าซื้อเป็นของฝากได้เลย มีทิชชู่ให้ด้วย จากที่เราไปดูนะคะ รู้สึกว่าซาลาเปาที่นี่เป็นแบรนด์คนไทยด้วยนะ แล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้เป็นไส้คัสตาร์ดลาวานะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ มันหนึบหนับแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ อันนี้เป็นน้ำชาของเขานะคะ รสชาติหอมกลมกล่อม คือกินคู่กับซาลาเปาคือเหมาะมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่หวานด้วยอร่อยค่ะ